ความแตกต่างระหว่างการวิจัยและการประเมินนะครับ ความแตกต่างระหว่างการวิจัยและการประเมิน ประเด็น จุดมุ่งหมาย การวิจัยจะค้นหาความจริง ส่วนการประเมินจะตัดสินคุณค่าจากข้อค้นพบนะครับ ประเด็นที่ศึกษา การวิจัยกำหนดจากผู้วิจัย ส่วนการประเมินกำหนดจากสิ่งที่ถูกประเมินนะครับ ประเด็นในเรื่องของการคาดคะเนคำตอบ การวิจัยนิยมกำหนดเป็นสมมติฐานการวิจัย ส่วนการประเมินจะไม่ได้กำหนดล่วงหน้านะครับ ประเด็นเกี่ยวกับตัวแปร การวิจัยได้จากการทบทวนเอกสารที่เกี่ยวข้อง ส่วนการประเมินกำหนดขึ้นจากประเด็นที่ประเมินเรียกว่าตัวชี้วัดนะครับ ประเด็นเกี่ยวกับเกณฑ์หรือมาตรฐานของตัวชี้วัด การวิจัยไม่กำหนดมุ่งที่จะบรรยายตัวแปร ส่วนการประเมินกำหนดไว้เพื่อนำผลของตัวชี้วัดมาเปรียบเทียบในการตัดสินคุณค่านะครับ ประเด็นเกี่ยวกับประชากร การวิจัย ประชากรทั่วไปของเรื่องที่ศึกษา ส่วนการประเมินขึ้นอยู่กับสิ่งที่ถูกประเมินว่าเป็นแผน โครงการ องค์กร หรือบุคคลนะครับ ประเด็นเกี่ยวกับการสุ่มตัวอย่าง การวิจัยนิยมสุ่มตัวอย่างเพื่อให้ได้ความเป็นตัวแทน ส่วนการประเมินส่วนใหญ่จะเป็นการระบุกลุ่มเป้าหมายของสิ่งที่ถูกประเมินนะครับ ประเด็นเกี่ยวกับข้อมูลที่ใช้ การวิจัยโดยทั่วไปจะใช้ข้อมูลปฐมภูมิ ส่วนการประเมินใช้ทั้งข้อมูลปฐมภูมิและข้อมูลทุติยภูมินะครับ ประเด็นเกี่ยวกับชนิดของการวิจัย การวิจัยเป็นการวิจัยพื้นฐาน และการวิจัยประยุกต์ใช้การวิจัยเชิงปริมาณ หรือการวิจัยเชิงคุณภาพอย่างใดอย่างหนึ่ง ส่วนการประเมินเป็นการวิจัยประยุกต์ใช้การวิจัยทั้งสองแบบในคราวเดียวกันนะครับ ประเด็นเกี่ยวกับการสรุปอ้างอิง การวิจัยสรุปไปยังประชากรอื่นๆได้ ส่วนการประเมินสรุปเฉพาะเรื่องที่ประเมินนะครับ